สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องคะ ไปเบิ่งข้อมูลตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางนี้แอดต้อมน่าจะเป็นแนวทางของแอดต้อมเนาะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ว่าซั่นพี่น้องคะ เด่น 8 มี 80 82 และ 84 ผู้ใดมักแนวทางแอดต้อมแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างขนมลาวแอดวันชัยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเน้นเพิ่นมี 75 79 25 32 42 45 นะคะ สามตัว 275 479 นะคะ ชุดเน้นเพิ่น ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งลาวพัฒนาว่าซั่น งวดที่แล้วมา 46 นะคะ งวดนี้ 89 81 82 91 92 12 สามตัวเพิ่นมี 891 892 912 และ 812 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้โดนๆพ้อท่านลงคำแน่ก็สิมีหลายๆอาจารย์มาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแนวทางรวยล้นฟ้าว่าซั่น ยายไพอ่านสามตัวให้สองตัว พี่น้องแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวมีอยู่ที่ 580 508 830 053 แล้วก็ 385 ผิดพลาดขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แอดหนูน้ำบอกว่าเด่นล่างตัวเดียวมื้อนี้ฟาด 2 2 อีหยังดีพี่น้อง หาแนวมาใส่จวดจาด 2 แอดหนูน้ำ เด่นล่างตัวเดียวมาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าส่วนตัวมัก แขนๆก็คือยายไพบอกว่า ลากตั้งแต่ 098 ฮอด 998 เลยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานนี่ของเพิ่น 69 เนาะ มื้อวันหยัง วันพุธเนาะพี่น้อง เพิ่นให้ลาก 69 ลาก 069 ฮอด 969 เนาะจ้ะ มา 469 บ่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าเด่นล่างตัวเดียวก็คือ 2 ละแอดหนูน้ำทิพย์เนาะพี่น้องเนาะ แนวทางของคนสุราษฎร์ว่าซั่น เพิ่นมี 80 86 85 06 05 และ 65 85 06 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดต้นสน เด่น 6 กับ 7 นะคะ เพิ่นบอกว่าเม็ดเดียว 68 เด้อพี่น้องเด้อ 74 68 468 568 และ 968 นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางพานล่าเลขว่าซั่น เน้นรูด 5 กับ 6 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะ มี 81 82 8 81 80 83 82 71 73 70 72 11 13 10 และ 12 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดสมัยบอกว่าเน้นๆ แขนๆ เม็ดเดียวก็คือ 83 38 กัน 90 93 และ 98 ผิดพลาดแก้ไขแล้วเด้อว่าซั่น มาเบิ่งค่ะ อันนี้ 3 ตัวสูตรนี้งบหน่อย งวดที่แล้ว 469 ว่าซั่น งวดนี้ 378 พะนะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ ตำลาวหลวงพี่โต้งว่าซั่น เน้น 352 นะคะ สองตัวเน้น 28 กับ 52 เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรนะคะ เลขเด่นตัวเดียวระยะสั้นมาได้บนล่างนะคะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ งวดนี้ตามต่อ 8 มาบ่ โอ้ มื้อนี้ 8 มาแฮง คันแม่นจับใส่เลขยายไพก็สิ 83 82 เนาะพี่น้องเนาะ คันเอา 8 จับใส่เลขเนาะ เลขวิ่ง เลขยิง ยายไพได้เลขวิ่ง เลขเด่นยายไพคือ 3 กับ 2 เนาะ ถ้า 8 มาแฮงกับ 83 82 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อาวสุพรรณก็เด่นคือกันกับยายไพพี่น้องค่ะ เด่น 2 กับ 3 แต่ว่ายายไพเน้น 3 มากกว่า 2 นะคะ มี 23 24 25 33 34 35 035 อาวสุพรรณเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเบนนะคะ เพิ่นบอกว่า ลาวพัฒนาว่าซั่น งวดนี้เด่น 9 งวดที่แล้วเด่น 6 มา 6 บน 6 ล่าง งวดนี้เด่น 9 จับคู่ใส่อะไรดีว่าซั่น 98 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ แอดแพนแพนบอกว่าเด่น 1 เน้น 10 14 014 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเพื่อนบ้านว่าซั่น งวดที่แล้วมา 69 งวดนี้ 85 86 87 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางลูกสายน้ำว่าซั่น เพิ่นบอกว่า 68 69 78 และ 79 สี่คู่เนี่ย อันนี้เป็นแนวทางของแอดวิมลพวงหน่อยนะคะ 10 ล่างเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ 2 ว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า เลขเด่นบน เด่นบนล่าง เด่น 6 คือเก่าพะนะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีนะคะ เพิ่นบอกว่าเน้นๆ คือ 94 กับ 66 ได้มื้อนี้ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้อง 466 69 962 แล้วก็ 994 เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เน้น 3 38 39 ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ 0 09 38 นะคะ สำหรับแนวทางของแอด มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะ สูตรนี้มาได้บนล่างนะคะ 59 69 79 และ 89 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าตำรามื้อนี้เด่น 8 นะคะ ค่ำๆ มาคนเด่น 8 หลายเนาะพี่น้องเนาะ ค่ำๆ มาคนเด่น 8 หลาย มี 80 82 85 86 และ 87 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่อาจารย์เสน่ห์งวดที่แล้วมา3ตัวแตกเลยเนาะพี่น้องเนาะ มา4ตัวเลยอะค่ะ มาเบิ่งงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เด่นหามี7485063เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดลูกสายน้ำเนาะ เด่น6กับ2เลขไหล6กับ2ว่าซั่นเด่น92นะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้าสูตรนี้คนถามหาหลายเนาะค่ะ 128 12 18 359 35 59แล้วก็เน้นๆคือ28นะคะ ต่อไปเลยจ้ะแอดสาวน้อยบอกว่ามื้อนี้เด่น4ก็หาเน้น42นะคะ51 43 0 42 20 42เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะสูตรนี้แคปหน้าจอเลยเด่นหากัน1เนาะพี่น้อง ชุดวินอยู่ที่516789เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดรัชนกเด่น3กับ2เด่นตัวเดียวกันก็ยายไพ่เลยเนาะ เพิ่นบอกว่า2873เนาะค่ะ873 3773 2882เท่านั้นว่าซั่น อันนี้เป็นแนวทางของแอดเก่าเงินเก่าทองนะคะหลุดเด่นเก่าก็0นะคะเน้นเก่าแขนก็คือ9779ล่อง9889เนาะค่ะแอดเก่าเงินเก่าทอง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ต้นสนโอต้นน้ำเนาะค่ะพี่น้องเด่น3เน้น31 934เน้น34มี30 35 36อีกใบหนึ่งเน้นๆคือ25 24กับ12เนาะค่ะ ต่อไปมื้อนี้แนวทางของแอดไต้ฟ้าบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แอด วีผ้าโชคว่าสั่นเด่น6งวดที่แล้วก็6งวดนี้ก็6นะคะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่า68 69 60 78 79 70ตำลาววันศุกร์ว่าสั่น แอดละพี่พงบอกว่ามื้อนี้เด่น8ล่อง7เน้น2เน้น82 84 682 684เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามีเฮมีเฮว่าสั่นพี่น้องคะมื้อนี้เด่น7กับ9ล่อง2กับ4นะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าขามโค้งเซียนบางแค่ว่าสั่น136 139 169 36 39 69 33 99เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าแอดนายชุดเต็มพี่น้องคะชุดเต็มลาก8ยาวๆว่าสั่นแสดงว่าเด่น8นะคะ8อะไรดีว่าสั่นพี่น้องคะเอามากระจวดจาดฟาดเพิ่มสำหรับแนวทางของแอดนายเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์พ่อเพียงฟาดเก้าแขนแขนเด้อว่าสั่นเน้นๆคือ9565เป็นตัวตีลังกาเนาะค่ะ195 158 91 95เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดกอยใจบอกว่าเม็ดเดียววัดใจไปเลย90พะนะแอดกอยใจแล้วว่าเนาะลุงหนวดนะคะลุงหนวดงวดที่แล้วมา64แขนแขนงวดนี้เด่น0 03 07 02เน้นเน้น05 057ลุงหนวดนะคะถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ก็จะไปรับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า